สรุปเลยแล้วกันว่า โอเค เอาง่ายๆคือไลฟ์สไตล์เปลี่ยนทำงานประจำแล้ว แล้วก็อะไรวะ ติดขี้เกียจ เจอกันไม่รู้เมื่อไหร่ ก็ขอบคุณที่รอครับ ก็อยากจะบอกทุกคนนะฮะ รอเพจไอ้สัส อืม อือฮึ อืม แล้ว Uncharted มันอยู่ไหนวะเนี่ย part สุดท้ายผมเล่นถึง chapter ไหนวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว สักหน่อยแล้วกันนะ ไปครับ แผนที่โลก ขอสักหนึ่งสนามแล้วกันนะ อุ๊ย มีอีเวนต์ด้วย โอ้สองรอบเอง ชิวๆ เอาละฮะ ตอนนี้อยู่กับซูซูกิจิมนี่สีเขียวนะครับ โดยขับโดยคานาตะลิวิงตันนะครับ สตาร์ทมาที่อันดับ 12 ครับ ตอนนี้แซงไปแล้วอันดับที่ 11 นะครับ แล้ว 19 8 7กำลังตามมา ตอนนี้ครับแซงเข้าเลนใน แล้วก็ท้ายสะบัดไปนิดนึง ไม่นิดแล้ว อือหือเสยกับบังเกอร์นะครับ อุ๊ย ถึงจุดเบรก แซงเข้าวงในไปแล้ว จู่ๆก็ขึ้นมาอันดับ 4 คานาตะลิวิงตันจะทำยังไงครับ 3 อันดับข้างหน้าเป็นอุปสรรคสำหรับเขาอยู่ ไปแล้วจ้า ขึ้นมาอันดับ 3 แล้ว 2 แล้ว และก็ที่ 1 ครับ ตอนนี้หมูแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เราคือจ่าฝูงนะฮะ ถึงจุดเบรกเบรกครับ แล้วก็เข้าโค้ง hairpin อย่างสวยงาม เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยครับสำหรับแชมป์นี้คือคานาตะลิวิงตันนะครับ สุดยอดไปเลย โอเค พอ กลับเข้าสู่เรื่องดีกว่า ถอดแผ่นเลย โอเค เอาแผ่นออกมา เก็บไป อึ๊บ อ๋อ Uncharted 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 มานี่เลย โอ้เข้าไปแล้ว ใส่แผ่นแล้ว แล้วก็ โป๊ะเอาให้ เอาละฮะทุกคน <laughs> ตอนนี้ อยู่ใน Uncharted ภาค 1 นะครับ ก็ คลิปล่าสุดน่าจะเกือบปี <laughs> โอเค เริ่มเลยก็ได้นะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ หลังจากกลับมาทำคลิปนะฮะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างจะ handle เวลาตัวเองได้แล้ว ก็เลยคิดว่าจะลองกลับมาทำคลิปดูนะฮะ แต่ว่าแต่ละ part เนี่ยอาจจะสั้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เราก็มีเวลาน้อยเนาะ แล้วก็อยากจะมีผลงานอัพคลิปบ่อยกว่าเดิม ก็คงจะต้องย่นเวลาคลิปหน่อยนะฮะ ย่นเวลาการตัดต่อนะ <laughs> ไป กลับมาที่เกมดีกว่า โอ้ god ไปฮะ นี่จำไม่ได้แล้วนะปุ่มอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวนะ เราต้อง อ๋อ นี่ ฟึบ ไป เน็ต ฮึบ โอเค โดดดีๆนะ โดดดีๆนะ โอเค ฮะ เราจะเข้าทางรูหน้าต่างครับผม ไม่ใช่รูหน้าต่างนี่หว่า โอ้ ขอบคุณพระเจ้า <laughs> แล้วยังไงต่อ ตรงนี้น่าจะต้องทางนี้ หรือไม่ ขอเช็คก่อนว่ามีของอะไรไหม ไม่มี โอเคปะ เฮ้ย สรุปไม่ใช่ทางนี้หรอ อ้าว เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ นี่หรอ โอ้ ต้องล้อกันเล่นแน่ๆเอ้ย จริง <laughs> เกาะครับเน็ต โอเค drop เอ้าไม่ใช่ drop down ลงมาน้อง ฟึบ โอ้ นี่ฉันก็อยู่ข้างนอกแล้วไม่ใช่เหรอ ไปไปไป โอ้โห ไป ฟึบ โอ้ เมื่อกี้นึกว่ากดผิด <laughs> โอ้ต้องลงอีกแล้ว ถึงเปล่าวะ หนึ่งสองฮึบฮึบอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค ฟึบโอ้เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนงงเหมือนผมไหม โอเค ไปครับ ฟึบ เออ นั่นแหละ หวังว่าจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกนะ <laughs> Yeah โอเค โอ้โห แม่เจ้า ผมต้องเพ่งเล็งดีๆว่ะ <laughs> ฟึบ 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 ขึ้นไป ขึ้น ฉันต้องทะลุหน้าต่างไป ต้องกระทุกหน้าต่างว่ะ ไปฮะ แล้วทำยังไง อย่างนี้เหรอ โอเค จับไว้ นิ่งไว้ ฮึบ โอ้ เรียบร้อย เข้ามาแล้ว โอ้โห มีระเบิดเก็บ เก็บครับ อุ้ย ไม่เอาดีกว่า ปืนพก ขอทวนกันนะ ฟึบ โอเค ไม่ได้เล่นนาน Stealth ได้ไหมจ๊ะ เอ้าไม่ได้แล้ววะ เดี๋ยวนะมัน cover ไง โอเค โอ้ โอ้มันถึงหน้าเทาเลยเหรอ เดี๋ยว สามเหลี่ยม reload ปะ ไม่ใช่ โอ้ โอเค บรรจงเล็ง ร้อยเป็นมาลาย reload ยังไงวะ อ๋อ R1 มันอยู่ข้างนอกกันหมดเลยใช่ปะ ทำไมกระสุนมันรู้สึกว่า โอ้ไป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 มุบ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  เฮ้ยมันยิง โดนหัวนี่เอง ไม่โดนอีก โอเคหลบ ขอกูหน้าแดงหายแดงก่อนเอ้ยหน้าหายเท่าก่อน <laughs> ใจเย็น โว้ยระเบิด เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนมีตัวใกล้ๆแถวนี้อีกวะ เนี่ย เฮ้ยกูหลบยังโดนอีกเหรอเนี่ย เอ้ย เอาไปเน็ตโอ้โห โทษทีนะทุกคนปกติก็เล่นโง่อยู่แล้วโง่กว่าเดิมอีก เฉย ตายไส้สัตว์ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตัวซ้ายไงดีวะ โอ้โหมันมีฝั่งนี้ด้วยนี่ว่ะ โอเคหูวิ่งไปแหม่มุมอับอีก ล่วง โอ้โหไม่มีอีกเหรอ โอ้ ถอยก่อนดีกว่า เรามี AK นี่หว่าทำไมเราไม่ใช้วะ โอ้ยมันใครขยันสแปมระเบิดเหลือเกิน ได้ กูบูแหลกกันนะ หลบตรงนี้กันแล้วกันเอามึงกันเลย ไม่โดนด้วย ไม่ work ว่ะ โผล่มา ไม่ตาย ฝั่งนี้ตายยังหมดนะ เอ้ยกูพูดอะไรของกูวะ ฝั่งนี้ตายหมดไหม ตายหมดจะได้มูฟ โอเค มา อุ้ย ไม่หมดว่ะ อุ้ยเชี่ย สัตว์ หมดไหม เหลือไหม โอเค น่าจะหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ไปต่อครับ น่าจะต้องลง โอเค อ๋อ คือการเข้ามาทางนี้ โอเค ทางนี้ต่อ ไป โอ้โห มันก็เกินไป เอาระเบิดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว มึงบุกงี้เลยเหรอ โอ๊ย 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 โอเค เข้าหัว โอ้โห ลูกซอง แมงปู แมงปู เดี๋ยว เดี๋ยว เปลี่ยนเป็น AK เลยจังหวะนี้ ตาย โอเค กลับไปที่เดิม ไป แม่งดันมีป้อมปืนอีก โอ้ยระเบิด โอ้โห ไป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 มุบมุบมุบ มีคนตรงนั้นอีกไหมเช็คก่อน โอ้ยไม่เอาดีกว่า โอ้ยโอ้ยโดนได้ไง เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนะ มีจากไหนอีกอะ ได้ยินเสียงอยู่อะ ไหนวะ หรือกูหลอนไปเอง โอ้ไม่หลอนเลยอยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง โอเค กูจะ reload กระสุนโอเคเปลี่ยนเป็นปืนพกได้ฮะจังหวะนี้ ฟาร์มกระสุนก่อน ลูกซอง เมื่อกี้มันมีตัวถือ AK อยู่ไม่ใช่หรอ อ้าว คือ ตรงนี้มันคืออะไร อ๋อนี่มันทางเข้าทางแรกนี่ ไปครับ ก็จะไปทางไหนต่อเนี่ย ตรงนี้ไม่น่าใช่ อ่ะนี่เหรอ ใช่ไหมเฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูก็ไม่แม่นมึง โหมึงใช้ยูซี่เลยเหรอ เดี๋ยวนะอ๋อมีบันไดตรงนี้ขอเช็คประตูก่อน ไม่ได้ มีทางแยกอีก เราขอสำรวจทีละเส้นแล้วกันAK นี่ไง reload ควักมา reload ก่อนเอ้าแล้วกูจะโยนระเบิดทำไมเนี่ย เสียฟรีตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนาน <laughs> อาจจะแบบมึงพูดอะไรวะ นั่นแหละปกติก็เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วแม่งพูดไม่รู้เรื่องหนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอเค คิดว่าน่าจะต้องขึ้นข้างบนเพราะว่า เมื่อกี้เหมือนจำได้ลางๆแล้วว่าเราต้องมาหาเอเลน่า แล้วเราได้เจอเขาเรียกว่าอะไรนี่ไง ร่มชูชีพ
No sign of her.
แต่ตัวไม่อยู่
It's either very good or very bad.
หวังว่ามันจะไม่แย่ไปกว่าเดิมนะปีนได้ไหม มึงปีนได้แล้วแหละ ฟึบ อุ้ยเข้าคาสินเลย เอานั่นไง เอเลน่า
What the hell's she doing?
เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ อาโล
Buka Pintu!
บุกาปินตูภาษาอีแล้วนะ เอ้ยแม่งเอ้ย
Cielano! Cepetan buka pintu!
ซาเลนโดแคปเทนบากาปินโต <laughs> อะไรวะ ฮ่ามันได้ผล เฮ้ยมันอยู่นั่น ข้างบนโอ้ไม่นะ <laughs> ชิบหายของจริงไอ้เหี้ยเอ้ย เน็ต ไป มาเป็นฝูงเลย ทำไมหลายคนบอกทำไมไม่ยิงกูขอเก็บกระสุนไว้ยิงละกันไอ้เชี่ยมันไม่ออกจริงเหรอ อ่ะยิงก็ได้วะ ไปโอเค cover กันเลยเอ้ยผิดมุมอีกแม่งเอ้ยเฮ้ยระเบิด โอเคดีมีถัง เฮ้ยระเบิด โอเค ตายโอเคกูเนี่ยจะตาย มีถังเท่ากับบึ้ม มันมีตัวใต้ตีนเราใช่ปะ รู้สึกว่า เราไปทางนี้ได้ปะ เปลี่ยนมุมยิงแต่มันมีถังนะ มีไหม นั่นไงของจริงด้วย แต่ถังมันอยู่กับเราเวน จริงๆ โอ้จะเล็งหัวโดนไข่ <laughs> นี่เข้าหัวของแท้ ไปดีกว่าฮะทุกคน โอเคเพลงหยุดแสดงว่าเรื่องจบ หรือเปล่า เอ้าไปไม่ได้เป็นกรรมจริง ทางนี้ลงได้ไหมไม่น่าได้ ทำไมว่าบันไดก็อยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค ถึงเวลาช้อปปิ้ง เก็บกระสุน ไม่มีใครใช้พกเลยเหรอ รู้แล้วครับว่าต้องไปทางนี้ เฮ้ย โอเค อ๋อ มีเรื่องจะแจ้งทุกคนให้ทราบนะครับ โอ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวก็ กูจะคุยกับคนดู โอ้โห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  มึงเล่นป้อมเลยนะ ลง drop down ไปก่อน drop down ไม่ใช่ drop ขึ้น up โอเค ถึงเวลาใช้เอเครไปทีละขั้น ไปทีละขั้น ไปเร็วเน็ต move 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 เฮ้ย นั่นมันถังหรือเปล่าวะน่ะ เล็ง โอเค ก็ผมจะบอกว่า หลังจากนี้คุณอาจจะต้องดู 30 เฟรมไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวโผล่มาจากไหนวะ อยู่ตั้งนานไม่มา คุณอาจจะต้องดูแบบว่า 2K 30 เฟรมไปก่อนนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ Capture Card ผมมีปัญหานะ ผมอาจจะต้องซื้อ Capture Card ใหม่นะครับ ก็ รอกันไปก่อนนะ <laughs> รอเงินเดือนออก <laughs> โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยไป wrap up ตอนจบ
This could use a good plumber.
แล้วกัน เพราะตอนนี้น่าจะตึงนั่นไง
Where did they all come from?
แม่งเอ้ย อู้ระเบิด มีมาทางซ้าย ขวาดิ
Oh, how's that feel?
โอเค มีตัวไหนขวางทางเราอีก ตัวบน อุ้ย โอเค โอ้ แม่งเอ้ย มาทุกทางเลย โอ้ แม่งไม่อยู่กับที่เลยอะ มีอีกตัวหนึ่งปะ แอคจังเลย มีอีกปะ มีอีก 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 โอ้โห โผล่มาเรื่อยๆนี่ว่ะ ไม่ตายวะ มา มีอีก
Here we go.
เอ้าเชี่ยปาระเบิด โอเค จบไหม ขอฟาร์มกระสุนกันได้ปะ โอ้โห ไม่จบ มึง พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม เฮ้ย ชิบหายแล้ว ปามั่วแล้วระเบิดกู โอ้โห เดี๋ยว โอ้ โอ้ไม่ตายวะ ตายทีเถอะ โอเค แหมโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์เลย ขอฟาร์มของก่อนก็ไม่ได้ เกมใจร้ายจัง ใจร้ายหรือเกมหรือเรางูวะ <laughs> โอ้ย แล้วไงต่อเนี่ย เราต้องปีนปะ สักอย่างหนึ่ง แล้วพวกมึงขึ้นกันไม่ได้ไงวะ ต้องหาจุดปีนปะนี่ไง ใช่ปะ โอเค แล้วไงต่อ ต้องไปฝั่งนู้น โดดนี่ใช่ปะ ฟึบ โอเค ฟึบ ปีนขึ้นไป ก่อนอื่นขอเก็บกระสุนก่อน อ่ะ เอา Naughty Dog แม่งชอบทำแบบ กดย้ำๆอะ สแปมปุ่มเล่นอะ ชอยกูจะพังเอา โอ้ เดี๋ยวนะ ขอดู หรือว่าเราจะต้อง ตรงนั้นมีทางเดิน เอ้ย ไม่ใช่ทางเดิน ทางปีน โอเค เราต้องปล่อยน้ำออกมา ปีนถึงปะเนี่ย ถึงไหม ไม่ถึง อ๋อ ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ้ย นี่ไง โอเค ปีนไป เน็ต ฮึบโอเค คืออันนี้ใช่ไหม มันมีสองฝั่งนะ แสดงว่ามันต้องไล่ตาม step เราต้องปล่อยน้ำตรงนี้ให้มันสูงประมาณหนึ่งแล้วก็ไปปีนอีกฝั่ง ถ้าเดา จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ถึงจะเล่นจบแล้วเหอะ <laughs> น้ำมาแล้ว ฮ่าฮ่า ไปครับ ใช่ไหม จริงด้วย โอเค โดด เอา โอเค แล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้ โอ้ easy <laughs> แล้วไงต่อ อ้าว chapter 6 แล้ว ตอนนี้เราอัดมา 30 กว่านาทีแล้ว ผมว่าเราพักกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็อาจจะดูสั้นหน่อยนะ ก็ <laughs> รวมกับไอ intro ที่ไร้สาระไปแล้ว ประมาณ 30 กว่านาที ไม่ถึงดิ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการ จะบอกว่าเป็นเทป demo ก็ใช่ จะบอกว่าเป็น part ต่อก็ใช่ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาจะครึ่งปีแล้วมั้ง ถ้านับกันจริงๆนะ เพราะไอคลิปล่าสุดที่ลงมันก็ทำสต็อกไว้อะ โอเค เดี๋ยวนะ เราจะมา wrap up ก่อนว่า เราต้องพูดอะไรบ้าง โอเค เรื่องแรกคือผมอาจจะกลับมาทำคลิปบ่อยขึ้นนะ แต่อาจจะไม่ถี่ แต่ บอกว่าบ่อยขึ้นแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ผม handle เวลาในชีวิตได้แล้ว นะ แล้วก็ทุกอย่างเรื่องสำคัญสำคัญก็เริ่มจัดการได้หมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยมีเวลาว่างมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้ว แต่ว่าอาจจะช้าหน่อย อาทิตย์ละคลิปไหม ไม่รู้นะฮะ แต่ว่า บ่อยกว่าคราวที่แล้วแน่นอนนะฮะ คราวที่แล้วนี่คือประมาณ 4 เดือนที่แล้ว <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ